พอจะ <laughs> เฮาได้รับเกียรตินะคะบว่าสถานที่นะคะไอสุริยนต์นะคะอันสมมือทองนะคะอันสมรสน้าอายเนาะนะคะอยู่หน้าโรงเรียนราศีสไลของเฮานะคะ นะคะมื้อนี้ไอสุริยนต์เพิ่นเนี่ยคงกระพันนะคะเพิ่นเป็น ผู้แต่งเพลงแล้วก็ผู้ร้องเองเท่าทำ music เองอีกซะด้วยนะคะมื้อนี้ สามสาวดาวอีสานนะคะในฐานะที่มาใส่สถานที่เพิ่นนะคะเพิ่นให้เกียรติมาลองมาล่ำตรงนี้นะคะแล้วก็เพิ่นต่อไปเพิ่นมีโอกาสเพิ่นสิปรับสถานที่เพิ่นเป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ ตรงนี้นะคะเพิ่นสิมาลองเพลงพักกะแยงเนาะอ้ายเนาะ เนาะรูปรอเนาะ เนาะรูปรอนะคะคนโสดนะคะ เมียกับบ่แต่งหาแต่เงินแม่ค่ะ จังไหนจังมาเป็นตาหนาย นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะให้สามสาวดาวอีสานหรือว่าไอซิริยนนะคะคงกระพันนะคะจะมาลองเพลงม้วนๆขับกลมพักกระแยงนะคะซึ่งไอเนี่ยเป็นนักดนตรีหรือว่านักแต่งเพลงนะร้อยกว่าเพลงนะคะยังต้องการนักร้องเสียงดีจะมารับ เอาเพลงจากอ้ายเพิ่นไปลองนะพร้อมที่จะอัดนะคะออกมาเป็นแผ่นเสียงหรือว่าลง YouTube ให้นะคะนักร้องเสียงดีนะคะเชิญติดต่อไอสุริยนต์ที่เปิด ร้านนะคะซ่อมรถอยู่หน้าโรงเรียนราศีสไลของเฮานะ โรงเรียนมัธยมนะคะเป็นช่างฝีมือดีนะคะรัตินันก็เอารถหลายๆยี่ห้อไปสอบน้ำอายเพิ่นมาตลอด10 กว่าปีนะคะ เอิ้นว่าเป็นช่างประจำวงตระกูลนะวันนี้ก็ขอนะคะ เรียนเชิญอายเพิ่นมานะคะขับกล่อมเพลงม้วนๆให้พวกผู้เฮาฟังนะคะถ้าเสียงนี้นะคะคันมันบ่สู่ บ่ใครประทับใจหรือว่าอาจจะบ่ม่วนตรงอีกหลายๆท่าน รัตตินันท์ศักดิ์โสพลเจริญกกราบขออภัยนะคะหลายๆเพราะว่าคนเฮาเนี่ยเครียดมาโดนนะคะมื้อนี้ก็มาปล่อยความเครียดออกไปซะบางครั้งเราคนเฮานะคะถ้าบ่ปล่อยความเครียดออกมันก็สะสมอยู่ในสมองอยู่นั่นไหนจะโควิดมาแล้วไหนจะด้านเศรษฐกิจไหนจะเรื่องนี้เรื่องนั้นนะคะบ่ต้องเอามาใส่นะคะมวนๆจะหานาที10 นาทีก็ได้นะคะแล้วพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ว่าเราจะทำอะไรให้มันดีที่สุดสำหรับปีนี้วันนี้นะคะโอเค เชิญอายนะคะรูปรอนะคะ โอ้บอกก่อนบ่ก็บ่เป็นอย่างนะคะมื้อนี้นะคะเพราะว่าเฮาถือว่าช่วงสองนะคะที่มาไลฟ์สดนะคะเฮาก็สิ เชิญหมอลำที่เพิ่นมีกิตติมศักดิ์นะคะเป็นหมอลำตั้งแต่15 16 12 13 ปีนะคะคณะนี้เฮาบ่สามารถสิเป็นแสดงเป็น วงบักใหญ่ได้นะคะ เพราะว่าหยังโรคโควิดนะคะ หมู่หมอลำที่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์นะคะ รัตตินันก็เลยมามองบอกว่า เออ น่าสงสารเพิ่นนะคะ เฮ็ดจั่งใดที่จะเอาเสียงหมอลำที่เป็นครูบาอาจารย์ลำมาตั้งแต่ 11 12 ปี ณ ขณะปัจจุบันเพิ่นก็อายุ 70 กว่า 80 กว่านะคะ มาต้อมเป็นวงแล้วก็ให้รับเชิญเพิ่นมาออกนะคะ ลำให้ฟังนะคะ ในวงสามสาวดาวอีสาน เพราะว่าที่จริงสแตนด์บายด้วยขุนช้างขุนแผนนะคะ ช่วงนี้เพิ่นก็ออกจากบ้านเพิ่นบ่ได้ มันติดโควิดนะคะ เฮาก็สิเชิญหมอลำที่เพิ่นเป็นปรมาจารย์ เป็นนักร้องศิลปินมาไลฟ์สดให้พี่น้องท่านผู้ชมที่ดูช่องยูทูบของ FC ของรัตตินันท์ ศักดิ์โสภณเจริญนะคะ หรือว่าสามสาวดาวอีสานเนี่ยนะคะ ให้ฟังหรือว่าให้ชมไปม่วนๆ ไปตลอดกาลนะคะ หวังอย่างยิ่งนะคะ ท่านผู้ชมที่มีเกียรตินะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้สามสาวดาวอีสานนะคะ ณ มื้อนี้หรือว่าวันต่อๆ ไปนะคะ ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามหลวงปู่ศรี หรือว่าคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ทั้งสิ้น ให้ร่ำให้รวย มีชีวิตที่ดีและเจริญยิ่งๆ ขึ้นนะคะ ที่ท่านสนับสนุนสามสาวดาวอีสานมื้อนี้นะคะ บ่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ฝากเสียงตรงนี้ให้พี่น้องเฮาทุกคนนะคะ ให้มีดนตรีในหัวใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้ามันไปรบกวนท่านที่กำลังเครียดกับปัญหาต่างๆ ก็กราบขออภัยนะคะ ณ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าบ่อยากให้ท่านเครียดนะคะ ก็ขอตรงนี้นะคะว่าให้ท่านทุกท่านนะคะ รับชมให้มันม่วน ทำจิตใจให้สบายนะ บ่มีสิ่งใดที่ซอยปัญหาเฮาได้นอกจากนะคะ เอาธรรมะเข้าใส่หัวใจ แล้วเอาดนตรีใส่หัวใจนะคะ มันสิเฮ็ดให้เฮารื่นเริงเพลิดเพลินมื้อต่อมื้อนะคะ ให้เฮาลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และที่นั่นเชื่อเหลือเกินนะคะ หลายๆ ท่านนะคะ บ่แตกต่างกันนะคะ แนวความคิดนะ หลายๆ อย่างนะคะ บ่ต่างกันไปหลายนะคะ เพราะว่า ณ ปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันไหนอะ มันจ่อเข้ามาหาเจ้าของไหมคะ แล้วก็มันใกล้โตตลอดนะ เช่นโรคโควิดจังซี้นะคะ มันใกล้ชิดตัวเองแล้วก็พยายามป้องกันนะคะ ไปไสมาไสก็ใส่แมสตลอดนะคะ วงสามสาวเฮาก็บ่ได้ประมาทตรงนี้นะคะ ระมัดระวังตลอดนะคะ บ่ว่าตรวจนะคะ บ่ว่าฉีดวัคซีนนะคะ บ่ว่าใส่แมสนะคะ ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าของเฮานี่ต้องเช็คตามอันนี้เลยนะคะ เพื่อบ่แม่นเป็นสถานที่แพร่เชื้อระบาดโรคโควิดนะคะ เพราะว่าเฮาแต่จิตใจลึกๆนะคะ ต้องการให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ บ่อยาก ปัญหาน่ะ เฮาเจอมาหลายนะคะ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิปล่อยวางตรงนี้ได้นะคะ เฮาก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขในการชมหมอลำ หรือชม ฟังเพลงม่วนๆ จากอ้ายสุริยนต์เพิ่นนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้ายังไม่พร้อมอ่ะ เชิญคุณพี่พระเอกของเฮานะคะ พี่มา มาลำก่อนพี่ อ้ายมาเป่าแคนให้น้องแน่ น้องสิลำมัน น้องมีกลอนหนึ่งลำแต่สมัยทำงานแหมอ้ายมา มาอ้ายสง่ามา มาเป่าแคนให้น้องแน่ น้องนี่มักรูปอ้ายใบกะตาขึ้นมาพาย ก็มาติละอ้าย ติละผู้ปลูกปั้นนะ สามสาวหัดได้ 3 มื้อ พาสามสาวไปขึ้นสายัณห์ซาวด์ ป๊าด น้องลำเอ่ย มาเด้อ ฝากเสียงร้องเสียงลำให้หมู่พวกนะคะ หรือน้องๆ หรือทีมงาน หรือหลายๆ คนนะ รุ่นพี่รุ่นน้องที่รัตตินันท์เคารพนับถือนะคะ เวลาที่นั้นคิดฮอดอ้าย ใบกะตาขึ้นมาพาย ใบลาน้องมากินต่อเดือนน้องอายแก่ ปิดบักแตงมาตำส้มผสมกันกับบักถั่ว กินเหล้าไล่คุยงัวไปเลี้ยงโคกเธอ ปานนั้นน้องบ่ลืม ไปอยู่ริมฝั่งห้วย ไปนอนอวยอยู่เถียงนา รักที่นั่นบ่ลืมขวัญตา บ่าวพี่ชายหนอคนโก ได้แค่นี้แหละค่ะ แต่สมัยเรียนก็ได้แค่นี้ เต้ยต่อทีละ